สวัสดีทุกคนสำหรับชาว Odin Valhalla Rising ครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนนะครับไปดูคอนเทนต์ที่ผมทำขึ้นมานะครับ ก็คือ 12 หัวข้อที่เราควรรู้ก่อนเล่นเกมนี้นะครับ ก็จะมีพื้นฐานต่างๆ ในการเล่นเกม การปรับแต่งต่างๆ การบิวตัวละคร การปรับในส่วนของการตั้งค่าต่างๆ ในเกมให้ทำให้เราเนี่ยสามารถเล่นง่ายมากขึ้นและเงื่อนไขต่างๆ ที่เราจะต้องจัดเซตอะไรใหม่นะครับ แล้วก็วิธีการปล่อยบอทดาวน์โหลดนะครับวิธีการปล่อยบอทฟาร์ม ฟาร์มจากอะไรบ้างและใช้อะไรในการฟาร์ม และในส่วนของเรื่องของการปรับเป็นภาษาไทยด้วยนะครับ ก็ใครที่อยากจะรู้ว่าปรับเป็นภาษาไทยแบบไหน วันนี้นะครับในคลิปนี้คลิปเดียวเดี๋ยวจะนำมาฝากให้กับเพื่อนๆทุกคนครับใครคิดว่าเป็นประโยชน์นะครับในคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยสำหรับหัวข้อแรกเราจะมาพูดกันในส่วนของเรื่องของการปล่อยบอทออฟไลน์ครับซึ่งการปล่อยบอทออฟไลน์นะครับให้เราสังเกตนะครับเวลาเราอยากจะปล่อยบอทออฟไลน์เนี่ยเราปล่อยที่ไหนก็ได้นะครับตาม map ส่วนใหญ่แล้วนะครับเขาก็จะปล่อยในช่วงของวันแรกนะช่วงสัปดาห์แรกเนี่ยก็จะปล่อยหาของฟ้านะครับตัวไหนที่เราติ๊กตรงนี้นะครับแล้วก็ดูของได้เลยแล้วก็ skill passive ต่างๆนะครับที่ drop นะของแต่ละอาชีพเนี่ย ส่วนใหญ่เขาก็จะดูแบบนี้นะครับดูอุปกรณ์ที่ยัดสมุดดูอุปกรณ์ฟ้าที่สามารถนำไปขายได้ และดูในส่วนของสมุด skill ที่มันจะ drop นะครับก็สามารถนำไปขายได้เหมือนกันครับซึ่ง map วิธีการเช็คนะครับเราสามารถกดติ๊กเลือกเมืองได้เลยนะครับในแต่ละเมืองในแต่ละ map นะครับเขาก็จะบอกหมดเลยเห็นไหมครับตั้งแต่มิดการ์ดขึ้นอยู่กับเลเวลนะครับเราไต่เลเวลสูงเท่าไหร่เปิด map ใหม่เท่าไหร่นะครับเปิดออกมาให้กับเรา แล้วเราก็ไปติ๊กดูได้ครับหรือบางคนเนี่ยอยากจะปล่อยไปปล่อยบอทตรงบอสนะครับผมนี่นะตรงบอสเกิดได้และมีราคาส่วนใหญ่นะครับผมในการปล่อยบอทออฟไลน์เนี่ยเขาก็จะปล่อยตรงนี้นะครับเพราะว่ามีผล 1 วันนะครับให้เราติ๊กสายฟ้าแบบนี้ครับเวลาเราจะปล่อยบอทแล้วนะครับให้เราสังเกตนะครับตรงนี้นะเหลือเวลาอีก 8 ชั่วโมง 1 วันครับเขาจะให้เรา 8 ชั่วโมงในการปล่อยบอทออฟไลน์นั่นเองครับก่อนที่เราจะปล่อยบอทออฟไลน์เนี่ยให้เราสังเกตตรงนี้ครับตรงคำว่า EXP นะครับซึ่ง EXP ของเราเนี่ยก็จะมีนะครับในเรื่องของค่า Stamina อย่าลืมครับว่าการที่เราจะเผา Stamina ของเราได้เนี่ยเราก็ต้องดูตรงนี้ด้วยนะครับการเผา Stamina ของเราเนี่ยเราจะได้ค่าประสบการณ์หรือ EXP นะครับ 200% นะครับและรับทองนะครับเพิ่มขึ้นอีก 100% เห็นไหมครับ ตรงนี้เราก็จะปล่อยเพื่อหาโกนะครับเพราะว่าโกเราจะเอาไปซื้อ skill ใช่ไหมครับพอเลเวลสูงๆเนี่ยมันจะต้องใช้โกเนี่ยค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับตรงนี้นะก็จะเป็นในเรื่องของ buff นะครับอันนี้ก็คือ buff อันนี้ก็คือในส่วนของ stamina นะครับซึ่ง stamina ของเราสามารถเก็บสะสมได้ 300,000 นะครับ 300,000 นะครับตรงนี้นะเหลืออีก 249,000นะครับแต่เรานะครับสามารถรับ stamina เนี่ยได้ทุกวันที่จดหมายครับหรืออีเมลครับผมเห็นไหมครับ stamina ที่เราได้ครับก็คือเราจะได้วันละ 50,000 เราติ๊กตรงนี้ครับเห็นไหมครับวันละ 50,000 แต่ถ้าเราใช้นะครับอยู่ที่ประมาณ 250,000 ขึ้นนะครับมันจะแจ้งเตือนเราว่าเอ้ย stamina เราเกินแล้วเราจะรับหรือเปล่าก็แนะนำว่าให้เราใช้ต่ำกว่า 249,999 ลงไปนะครับเราค่อยมากดรับครับมันถึงจะได้แบบว่า 300,000 เต็มพอดีนะครับอันนี้ก็จะเป็น stamina เนี่ยจะถูกเผาผลาญ ทุกๆครั้งที่เราตีมอนนะครับมอนเนี่ยเวลามอนแตกเนี่ย เขาก็จะเอาไปคิดในส่วนของค่า stamina มันขึ้นอยู่กับเลเวลด้วยนะครับไม่ใช่ว่า 1 ตัวต่อ1 stamina อันนี้มันขึ้นอยู่กับเลเวลนะครับยิ่งเลเวลสูงเนี่ยมันก็จะกินค่าในส่วนของ stamina ค่อนข้างสูงเราสังเกตดูตัวนี้นะครับที่มันจะลดนะตอนนี้เลขข้างหลังนะครับเห็นไหมครับ316นะครับมันก็จะเหลือ309เห็นไหมครับมันขึ้นอยู่กับตัว monster นะครับยิ่งเลเวลสูงมันก็จะลด stamina ของเราลงไปผมแนะนำว่าให้เราเก็บสะสมไว้ก่อนก็ได้นะครับในช่วงเริ่มต้นนะอย่าเพิ่งไปเผานะครับตรงEP ตรงนี้เราก็อาจจะปิดไว้อย่างนี้นะครับผมเราอย่าเพิ่งเผา เราก็จะไปเผาในส่วนของเรื่องของดันนะครับ เวลาเราลงดัน EP เราค่อยไปเผา stamina ก็ได้อันนี้ก็คือหลักการในการปล่อยบอทหลังจากที่เรานะครับทำการปล่อยบอท8ชั่วโมงเสร็จปุ๊บ เราเข้ามาเช็คจอครับต่อจากนั้นเราจะไปทำการปล่อยบอทด้วย UgPhone ครับเพื่อประสิทธิภาพในการปล่อยบอทของเราเนี่ยมันคุ้มค่าคุ้มราคาใน 1 วันนะครับเราถึงจะได้หาในส่วนของโกเนี่ยหรือของที่มัน drop เนี่ยไปขายในตลาดกลางก็อย่าลืมครับเกมนี้มันสามารถสร้างรายได้ได้นะครับจากการเทรดเพชรกันนั่นเองครับเพื่อนๆสามารถเช่าจอแล้วแต่งบประมาณของเพื่อนๆนะครับวิธีการเช่าจอเนี่ยง่ายๆเลยครับผมให้เพื่อนๆนะครับกดติ๊กที่เมนูข้างล่างนะครับผมจะสอนเพื่อนๆนะครับปรับภาษาก่อนนะครับอันดับแรกครับวิธีการปรับภาษาให้เพื่อนๆนะครับมาที่ตั้งค่าสมมุติว่าเพื่อนๆเนี่ยสมัครเข้ามาแรกๆนะครับไม่รู้ว่าจะเป็นภาษาอะไรนะให้เพื่อนๆนะครับติ๊กตรงนี้นะครับผม แล้วก็เลือกนะครับตรงนี้คือภาษาไทยนะครับให้เพื่อนติ๊กภาษาไทยแล้วนะครับผม UgPhone เนี่ยก็จะเปลี่ยนภาษาให้กับเราเห็นไหมครับตรงนี้ก็คือแพ็กเกจนะครับซึ่งแพ็กเกจเนี่ยเพื่อนๆสามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับหรือใส่โค้ดอะไรก็ได้เพื่อให้ตัวเองเนี่ยได้ในส่วนลดนะครับผมก็จะได้ส่วนลดนะเพื่อนๆถ้าคลิกตามลิงก์นะครับเข้ามาแล้วก็ใส่โค้ดนะเพื่อนก็จะได้ในส่วนเรื่องของส่วนลดนะครับซึ่งผมแนะนำว่าถ้าเพื่อนๆจะใช้นะครับให้เริ่มต้นใช้จาก UVIP ก็ได้นะครับจะถูกนะสามารถเลือกที่ส่วนของเซิร์ฟได้นะครับอยากจะได้เซิร์ฟไหนสิงคโปร์ฮ่องกงไต้หวัน Japan นะครับได้หมดเลยเวลาแบบว่าเราอยากจะเล่นเกมอะไรนะครับเราไม่จำเป็นต้องไปต่อ VPN เข้าใจไหมครับซึ่ง1วัน7วัน15วันอันนี้ขึ้นอยู่กับงบประมาณของเพื่อนนะครับผมซึ่งผมเนี่ยใช้ประมาณ30วันหรือ1เดือนนะครับค่อนข้างคุ้มที่สุดแหละนะครับจอละ300กว่าบาทนะครับผมก็เช่าประมาณ3จอเพื่อที่เอาไว้ใช้บอทในส่วนของ Odin นะครับโอเคแล้วทีนี้เรามาดูการทำงานของ3จอนะครับผมตรงนี้นะก็คือเอาง่ายๆครับ จอเนี่ยไม่ได้กินสเปคอะไรเลยนะครับผมนี่เวลาเปิดใช้งานแอปนะครับก็เพราะว่าตัวสเปคเนี่ยมันอยู่ที่ระบบคลาวด์หมดแล้วนะครับอยู่ที่สเปคที่เขากำหนดมาตั้งแต่ให้เรานะครับเรามาดูการทำงานนะอันนี้ก็คือผมปล่อยบอทอยู่แล้วนะครับปล่อยบอท3จออยู่แล้วใช่ไหมครับก็ลักษณะของการกินแรมเนี่ยไม่กินอยู่แล้วนะครับผมตรงนี้เห็นไหมครับกิน CPU นะครับอยู่ที่ประมาณ 6.6% นะเห็นไหมครับที่ผมใช้งานอยู่ณปัจจุบันนะครับพวกการ์ดจอเนี่ยไม่กินเลยแรมเนี่ยอยู่ที่156 เมกเองนะครับเอาง่ายแหละนะครับหลังจากที่เราปล่อยบอทออฟไลน์กับตัวเกมไปแล้ว8ชั่วโมงใช่ไหมครับเราก็ต้องปล่อยบอทต่ออีก24ชั่วโมงเพราะเกมมันคือเกมปล่อยบอทอยู่แล้วใช่ไหมครับเราก็นี่แหละครับปล่อยบอทอย่างนี้แล้วเราก็ปิดไว้นะครับปิดไว้อย่างนี้เลยปิดไว้แล้วก็ปิดจอแล้วก็ปิดคอมหรือถ้าเป็นมือถือก็ปิดมือถือออกเลยนะครับมันก็จะบอทของมันไปเองทีนี้เวลาเราเข้าระบบนะครับเห็นไหมเราล็อกอินในมือถืออะไรเราก็ได้นะครับหรือในคอมพิวเตอร์เนี่ยล็อกอินมาปุ๊บเราเปิดหน้าจอขึ้นมาครับ เราอยากดูจอไหนก็แล้วแต่เรานะครับผมตรงนี้ปุ๊บเห็นไหมครับมันก็ทำงานของมันไปเอง หรือเราเปิดมือถือเราอยากไปออกไปข้างนอกนะครับอยากไปเช็คตัวละครของเราเราก็เปิดในมือถือก็ได้ครับสำหรับหัวข้อที่3นะครับที่ผมจะแนะนำก็คือเรื่องของการปรับมุมกล้องนั่นเองครับเราก็จะเห็นว่ามุมกล้องเนี่ยมันก็จะดูยากๆหน่อยนะครับวิธีที่เราจะใช้มุมกล้องที่มันง่ายที่สุดเนี่ยก็แนะนำให้เป็นตัว Q นะครับซึ่งเพื่อนๆก็จะเห็นตัว Q นะมันก็จะอยู่มุมบนนะครับตัว Q เนี่ยคือดูง่ายและก็สะอาดตานะครับไม่เวียนหัวถ้าเป็นตัว D เนี่ยก็คือระยะใกล้นะครับผมนี่นะใครชอบแบบระยะใกล้แบบนี้ก็สามารถเล่นได้ครับแต่ตอนวอลเนี่ยเล่นไม่ได้แน่นอนนะครับเล่นยากซึ่งถ้าเป็นตัว N มันก็จะแบบประมาณแบบโอ้โหปวดหัวเลยนะครับเพราะว่ามันหมุนตามทิศทางของมุมกล้องนะครับอันนี้เวียนหัวแน่นอนนะครับถ้าเป็น Q เนี่ยดูง่ายที่สุดแล้วนะครับเห็นไหม Q เนี่ยดูง่ายที่สุดครับสำหรับมุมนี้โอเคอันนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่4ครับก็คือในส่วนของการเติมโค้ด ช่วงวันแรกเนี่ยเพื่อนๆก็จะหาตัวเติมโค้ดอยู่แล้วใช่ไหมครับถ้าเป็นแบบเซิร์ฟญี่ปุ่นอะไรก็แล้วแต่นะครับเซิร์ฟไทยก็แล้วแต่นะให้เพื่อนนะครับกดติ๊กตั้งค่าแบบนี้ครับผมเข้ามาและการใส่โค้ดเนี่ยมันจะอยู่ที่หน้าบัญชีครับหน้าสุดท้ายเลยครับเพื่อนๆก็จะเห็นนั้น1 2 3 4 5ตรงนี้ครับการใส่โค้ดเนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นตรงนี้เห็นไหมครับ ลองลงมาจากข้างล่างสุดเลยครับ3บรรทัดขึ้นมาครับการลงทะเบียนแบบรหัสครับใส่โค้ดตรงนี้นะครับจะเป็นเซิร์ฟไหนก็แล้วแต่นะครับเซิร์ฟเกาหลีเซิร์ฟ Japan หรือเซิร์ฟไทยเซิร์ฟ global เซิร์ฟ SEA ที่จะเปิดในวันที่ 29 เนี่ยก็จะใส่ตรงนี้ครับสำหรับการใส่โค้ดหัวข้อที่ 5 ครับในการปรับกล้องสั่นนั่นเองครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่าเดี๋ยวผมทำให้เป็นกล้องสั่นก่อนนะครับ อันนี้ก็คือกล้องสั่นเห็นไหมครับเวลาเราต่อสู้เนี่ยมันจะสะเทือนนะครับจอเนี่ยมันก็จะดูแบบว่าเอ้ยตาไม่สะอาดตานะครับอันนี้ก็จะเป็นอะไรที่หงุดหงิดสำหรับหลายๆคนอยู่นะครับวิธีการปรับกล้องสั่นหรือว่าในส่วนของเซิร์ฟไหนก็แล้วแต่เกาหลีหรือญี่ปุ่นนะครับให้เพื่อนกดติ๊กตั้งค่าเข้ามาครับแล้วให้เพื่อนนะครับนับจากบรรทัดแรกมาหาบรรทัดที่5ครับผมเพื่อนๆก็จะเห็นคำว่ากล้องสั่นตรงนี้ให้เพื่อนๆนะครับกดปิดเลยครับผมนี่เห็นไหมครับอันนี้ก็คือกล้องสั่นนะ1 2 3 4 5ครับ เป็นเซิร์ฟไหนก็แล้วแต่นะเพื่อนๆปรับตรงนี้เลยครับกล้องสั่นมันก็จะไม่สั่นแล้วครับมันก็จะเล่นง่ายมากขึ้นวิธีการกลับเมืองเราจะกลับอย่างไรครับเทคนิคของการกลับเมืองเนี่ยไม่ยากครับผมเราเนี่ยก็สามารถนะครับหนึ่งก็คือเราสามารถกดรูปบ้านตรงนี้ได้เลยนะครับมันก็จะทำการวาร์ปกลับเมืองให้กับเราเลยมันก็จะอยู่ที่เมืองเมืองนั้นที่เป็น map อยู่แล้วหรือถ้าเราอยากจะเลือกวาร์ปเมืองที่เราอยากจะเลือกไปนะครับให้เรากดติ๊กที่แผนที่ครับ ให้เรานะครับกดมุมมองโลกก็ได้นะครับแล้วแต่ตรงนี้นะแล้วแต่ตรงนี้นะครับเราก็เลือกเมืองได้เลยว่าเราจะไปเมืองไหนเมืองแรกนะครับมิกาดเราก็ไปดูมุมมองก่อนก็ได้ก่อนที่เราจะวาร์ปเห็นไหมครับเราก็จะวาร์ปกลับเมืองตรงนี้ได้เลยนะครับเห็นไหมภาษาไทยภาษาญี่ปุ่นก็ดูจากตำแหน่งเดียวกันได้ครับอันนี้ก็หัวข้อที่7ครับก็คือเวลาเราจะซื้อยาเราจะไปซื้อที่ไหนครับผมและเราจะพกยาได้ประมาณเท่าไหร่ให้เรากลับครับ วาร์ปกลับเมืองก่อนก็ได้นะครับคือการซื้อยาให้เราสังเกตที่มุมขวาข้างล่างครับผมมันจะเป็นคำว่าร้านขายยาหรือขวดยาตรงนี้ครับให้เราทำการติ๊กแบบนี้ครับเขาก็จะทำการวิ่งไปหา NPC ที่ทำการขายยานั่นเองครับซึ่งยาเนี่ยมันก็จะอยู่ตามระดับของเลเวลของเราครับยิ่งเรา เลเวลสูงการซื้อยาของเราเราก็จะสามารถซื้อได้ยาในระดับที่สูงมากขึ้น ตอนนี้ณปัจจุบันนะครับผมสามารถซื้อยาขวดนี้ได้โดยการกู้คืน HP เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 45 ได้เลือดเพิ่มขึ้นนะครับต่อขวดเนี่ยก็คือ 45 นั่นเอง ก็ยิ่งเราเลเวลสูงเดี๋ยวมันก็จะมีขวดยาระดับสูงตามเลเวลของเรานั่นเองครับถามว่าเราสามารถซื้อยาและพกได้สูงสุดเท่าไหร่ อันนี้เนี่ยผมจะแนะนำนะครับผมการพกยาของเราเนี่ยมันขึ้นอยู่กับสัตว์เลี้ยงของเราครับ เรากดเข้าไปดูนะครับสัตว์ขี่นะครับผมนี่สัตว์ขี่ครับแต่ละตัวนะครับให้เราสังเกตนะครับ อันนี้แปลเป็นภาษาไทยมันเลยดูง่ายนะครับ ถ้าเราดูจากวันที่ 29 หรือใครที่เล่นเซิร์ฟญี่ปุ่นก็สามารถดูเป็นแนวทางได้ครับจำนวนยาเห็นไหมครับที่สามารถพกได้ถ้าเป็นสัตว์ฟ้านะครับผมนี่สัตว์ขี่ฟ้าบวก 350 ครับบรรทัดที่ 2 เลยครับจำนวนยาที่สามารถพกได้ ถ้าเป็นสัตว์ขี่นะครับสัตว์ขี่ฟ้าพกได้ 350 สัตว์ขี่เขียวนะครับพกได้ 200 เห็นไหมครับยิ่งเรามีสัตว์ขี่ที่ระดับสูงๆนะครับนี่สัตว์ขี่ต้องเป็นสัตว์ขี่บนดินด้วยนะครับสัตว์ขี่บินไม่สามารถเพิ่มยาได้นะทุกคนนะตรงนี้นะครับไม่สามารถเพิ่มยาได้ได้เฉพาะสัตว์ขี่บนดินครับเห็นไหมสัตว์ทองนะครับโอ้ 1,000 เลยนะครับตรงนี้อันนี้ก็จะเป็นจำนวนในการพกยาหัวข้อที่8ครับเรื่องของระบบทานทีนี้เรามาดูระบบทานครับระบบทานเนี่ยอย่างที่บอกครับให้เราเข้าไปดูที่ Achievement ซึ่ง Achievement เนี่ยจะเป็นตัวที่ช่วยอะไรให้เราเยอะมากพอสมควรครับเวลาเราทำ quest หรือทำ Achievement ครับเราจะสามารถได้ทานแบบการันตีเหมาะกับสายฟรีนะครับใครที่เล่นสายฟรีอยู่แล้วหรือสายเติมน้อยที่อยากจะได้ทานฟรีๆก็ดูตรงนี้ได้ครับให้เราติ๊กดูตรงนี้ครับ เลเวล40นะครับ เขาจะเริ่มแจกทานเราเนี่ยตั้งแต่เลเวล20ครับเลเวล20เราได้ทานเขียวแบบการันตีเลยนะครับผมตรงนี้นะก็มันแล้วแต่เราจะโดนคลาสไหนนะครับในแต่ละอาชีพเนี่ยก็จะมีแบ่งคลาสออกเป็นคลาสย่อยอยู่2คลาสย่อย3คลาสย่อยแล้วแต่อาชีพนั่นเองครับและก็มี เลเวล30ครับเราก็จะได้ทานฟ้าแบบการันตีเลยนะครับตรงนี้นะเป็นระบบที่แจกอยู่แล้วครับเลเวล30เนี่ยเชื่อว่าทุกคนน่าจะวันแรกนะครับน่าจะได้ทานฟ้ากันใส่แล้วอันนี้สายฟรีนะก็แนะนำเลยนะครับบางทีเราเล่นเกมพวกนี้เราก็ไม่อยากเติมเยอะนะครับอันนี้ผมเข้าใจนะแล้วก็นะครับเลเวล40เราจะได้ทานในส่วนของสัตว์ฟ้าครับผมเห็นไหมสัตว์ฟ้าการันตีหรือสัตว์ขี่นั่นเองครับต่อมาก็จะเป็นสัตว์บินเลเวล50ครับต่อมาก็คือเลเวล60จะได้ทานนะครับทานตัวละครเลยนะเป็นระดับสีม่วงครับ60นี่นานนะทุกคนนานพอสมควรอยู่ผมกลัวเพื่อนๆอดใจไม่ไหวนะครับแล้วก็ไปเติมกาชานะถึงถ้าจะถึง60 70นี่โอ้โหยิ่งนานเลยครับผมEP ค่อนข้างขึ้นช้านะครับผมนี่เลเวล70ได้ในส่วนของสัตว์ขี่นะครับที่เป็นสีม่วงนะอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของฟรีในเรื่องของระบบทานเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเราเลยครับเราสามารถกดเปลี่ยนได้เลยเราอยากจะเป็นอะไรนะครับในแต่ละคลาสของเราแต่เราต้องมีทานก่อนนะครับอย่างเช่นผมเนี่ยอยากจะไปเล่นในส่วนของดาบโล่ผมก็กดเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยนะครับหรือบางทีเราแบบว่า สุ่มมาแล้วเราได้ในส่วนของดาบโล่สีม่วง เราก็อยากเล่นฐานที่มันสูงใช่ไหมเราก็กดเปลี่ยนได้เลยนะครับไม่แบบมี cooldown มีอะไรเลยนะ กดเปลี่ยนได้เลยนะครับฐานนะแล้วในเรื่องของฐานอาวุธก็เหมือนกันครับก็สามารถกดเปลี่ยนได้เหมือนกันนี่เราเปลี่ยนเป็นคลาสอะไรเราก็จะต้องใช้อาวุธคลาสนั้นนะครับผมตรงนี้นะ หัวข้อที่ 9 ครับหาโกนะครับโกเนี่ยค่อนข้างสำคัญมากๆครับโกเนี่ยสำคัญอย่างไร เพราะว่าโกเนี่ยจำเป็นต้องเอามาซื้อในส่วนของ skill ให้เพื่อนๆนะครับสังเกตข้างล่างครับผมกดร้านหนังสือแบบนี้ครับขึ้นมาในเรื่องของ skill นะครับที่เราจะจำเป็นต้องซื้อเนี่ยก็อย่างที่บอกครับ skill ประจำอาชีพของเรานะครับมันจะขึ้นก่อนเลยนะ เห็นไหมครับมันจะใช้เยอะมากตั้งแต่ skill ม่วงนะ10 ล้าน 20 ล้าน 50 ล้าน 70 ล้าน 100 นะครับหาเนี่ยก็แนะนำว่าให้เราไปตีมอนเลเวลต่ำๆให้เรากดที่ map ครับ แล้วให้เราเลือกเมืองแรกๆเลยนะวันแรกนะครับให้เราเลือกเมืองแรกๆเนี่ยไปตีพวก monster 13 นะครับ 23 แบบนี้ครับเราก็สามารถฟาร์มได้แต่ผมแนะนำว่าให้เราเนี่ยเลือกนะครับจุดที่มันใกล้บอสก็ได้ครับผม สมมุติว่าบอสเนี่ยมันเกิดแถวๆนี้ใช่ไหมเนี่ยเรามาฟาร์มจุดนี้ก็ได้ครับเราก็จะได้ของบอสด้วยเหมือนกันครับเอามายัดสมุดนะครับผมตรงนี้นะเราก็สามารถได้ทั้งของแล้วก็ได้ทั้งโกด้วยครับ แต่เราต้องรู้ตัวเองด้วยว่าเราต้องตีบอสแล้วบอสตีเราไม่ตุยนะครับผมอันนี้นะแนะนำนะครับก็ให้เราเลือกเวลต่ำๆครับเพื่อที่จะทำการจบมอนที่ไวที่สุดนะครับแล้วก็ได้ของไวที่สุดแล้วก็ได้โกที่มันเยอะมากขึ้นนะครับต่อวันโกนะครับอันนี้แนะนำเลยนี่คือหลักการหาโกหลักการที่2เนี่ยก็คือการลง dungeon ครับ1วันมันจะมี dungeon ในการหาโกอยู่ครับเนี่ย dungeon นี้จะได้ EP กับโกนะครับผมตรงนี้นะก็จะเป็น dungeon รายสัปดาห์นะครับรายสัปดาห์และเราสามารถ drop นะครับหินเพื่อที่จะเอาไปขายให้กับแม่ค้าได้ครับแล้วก็เป็นเงินโกให้เราค่อนข้างเยอะอะอย่างนี้ครับผมแล้วเราเลือกวัตถุดิบครับนี่เห็นไหมผมได้4ชิ้นใช่ไหมถ้าเราจะขายเรากดขายสินค้าแบบนี้ครับ4ชิ้นได้ตั้ง 240,000เลยนะครับโกนะก็ให้เรากดขายแบบนี้เลยนะครับนี่เห็นไหมแบบนี้เลยถามว่านะครับของพวกนี้แล้วมันขายในตลาดกลางได้ไหมอ่ะผมจะกดที่ตลาดกลางครับ ขายได้นะครับทุกคนขายเป็นเพชรได้นะตามราคาอัตราเลยครับมันจะคุ้มไหมคุ้มอยู่แล้วครับผมเพราะว่ามันคือโกนะยังไงเราก็ต้องได้ใช้ครับเห็นไหมสีขาวเนี่ยมันจะถูกกว่านะครับได้ 78,000แล้วกดขายแบบนี้เลยอีกส่วนหนึ่งครับที่เราจะหาโกได้เนี่ยอันนี้ก็ได้เยอะเหมือนกันเนี่ยให้เราดูนะครับตรงนี้ achievement ครับ achievement เนี่ยโกเยอะเหมือนกันให้เราดูเลยครับตั้งแต่การเจริญเติบโตขึ้นมาครับเห็นไหมมี quest ให้เราเนี่ยตีนะครับต่อสู้นะครับได้ 13,000อย่างนี้ครับผม 13,000 ตัวโจมตีได้รับ80ครับเป็น achievement ทั้งหมดนะครับการผจญภัยเห็นไหมครับโกเนี่ยค่อนข้างเยอะครับหัวข้อที่ 10ครับหัวข้อที่ 10 ก็คือหนังสือ skill ครับเรื่องของหนังสือ skill เนี่ยสำคัญมากๆนะครับหนังสือ skill ครับ Active สามารถซื้อได้จาก NPC ครับแต่ Passive ไม่สามารถซื้อได้จาก NPC นะครับต้อง drop เอามูลค่าในการซื้อ การซื้อคัมภีร์ Active นะครับหรือ skill ของเราเนี่ยก็มันจะขึ้นอาชีพของเรานะครับในบรรทัดแรก ๆ เลยครับ อาชีพที่เราเล่นอยู่หรือทานที่เราใส่อยู่นะครับ ดูนะสังเกตนะการซื้อผิดนะครับ ก็วิธีดูก็กดตรงนี้ดูก็ได้ครับ แล้วก็มาอ่านเงื่อนไขครับเห็นไหมมันตรงกับอาชีพของเราหรือเปล่า ถ้าตรงกับอาชีพเราสามารถซื้อได้ครับ แต่ถ้าอยู่หลังๆมาครับมันจะเป็นอีกคลาสหนึ่งเลยนะครับผมตรงนี้แนะนำว่าให้ดูดีๆนะครับในการซื้อ skill นะครับ อันนี้ก็คือ passive เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือ passive สีเขียว เพื่อนๆก็จะเห็นว่ามีจำหน่ายที่ไหนนะครับ เขาก็จะให้เรานะครับไปหาจากการสังหารปีศาจครับเห็นไหม ในแต่ละ map นะครับ เริ่มตั้งแต่ map แรกเลยนะครับ ตรงนี้นะ map แรกไล่มาตามชื่อเมืองเลยครับว่าหาได้จากที่ไหนคุกใต้ดินนะครับเห็นไหมก็จะเป็น dungeon รอยร้าวในอากาศเห็นไหมครับตีบอสเนี่ยที่มันจะ drop นะครับนี่เห็นไหม passive เนี่ยต้องได้จากการ drop เท่านั้นไม่ปล่อย bot นะครับถือว่าพลาดมากๆนะครับสำหรับเกมนี้ก็คือการปล่อย bot จะคุ้มค่าที่สุดครับ เพราะมันจะได้ของหลาย ๆ อย่างนะครับนำมาทำการขายเพชรนั่นเองครับ หัวข้อที่ 11 นะครับผม 11 เนี่ยหลักการในการฟาร์มเวลครับ เอาละเราเริ่มจากการซื้อวัตถุดิบก่อนครับ วัตถุดิบสำคัญที่เราจะต้องซื้อนะครับ เพื่อที่จะไปทำการฟาร์มเวลหรืออัพเลเวลครับหนึ่งก็คือนะครับ ขวดเบียร์ครับ ซึ่งขวดเบียร์ทำไมเลยครับ มันฟื้นฟู MP mana ครับ mana regen ของเราเพิ่มขึ้นมาตั้ง 5 ครับทำให้เราสามารถใช้ skill ได้ค่อนข้างเยอะ เพื่อนๆก็จะเห็นนะครับว่าการตั้งค่า skill ของเราครับ ให้เรากดเปลี่ยนช่องทักษะตรงนี้ครับ เวลาเราดึงนะครับ skill มาใช้งานเนี่ย ถ้าเรากด auto ลงแบบนี้เห็นไหมครับ ค่า mana เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นเห็นไหมครับ ตรงนี้เห็นไหม สมมุติว่าผมจะใส่อีก skill หนึ่งปุ๊บกด auto เห็นไหมครับ 22.50 แล้วเรานะครับต้องไปดูด้วยว่าค่า mana หรือ mana regen ของเราเนี่ยมันมีเท่าไหร่นะครับปริมาณฟื้นฟูนะครับเห็นไหม MP regen ของเรา 13 เอง แล้วมันเกินนะครับนั่นแหละครับผมก็การซื้อของชิ้นนี้นะครับขวดเบียร์เนี่ยมันจะสำคัญตรงนี้ครับ อันนี้เนี่ยให้ติดตัวไปตลอดเลยครับ ต้องซื้อถ้าเราอยากจะไปปล่อย bot ฟาร์มนั่นเองครับ ต่อมาครับซื้ออะไรบ้าง ตรงนี้ครับคือให้พลังโจมตีกับเราครับ ก้อนเนื้อนะครับหรือหมูย่างนะ ซื้อไปเลย ต่อมาครับก็คือหนังนะครับ อันนี้ก็คือปลาแซลมอน ปลาแซลมอนจะให้หลบหลีกกับการป้องกันนั่นเองครับ อันนี้ก็สำคัญเหมือนกันถ้าเราจะปล่อย bot นะครับ แล้วนะครับถ้าเป็นใบไม้นะครับแฮนเบอรี่ก็คือจะให้ความเร็วในการเคลื่อนที่ความเร็วในการโจมตี อันนี้ก็สำคัญแต่ตรงนี้เนี่ยจะแพงหน่อยนะทุกคนใช้อย่างระมัดระวังนะครับ เอาล่ะ ทีนี้พอเราซื้อมาเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ เราก็ต้องมาทำการจัดอุปกรณ์ครับ วิธีการจัดนะให้เราสล็อตด่วนขึ้นมาครับ แล้วนะครับให้เราดูแบบนี้นะ ผมก็จะทำการจัดยัดนะครับ นี่สินค้านะครับปุ๊บเข้ามาในช่องนะครับ ช่องที่ว่างๆนะ จากนั้นนะครับทีนี้เรามาปรับแต่งในเรื่องของใบ buff ครับ ใบ buff นี้ครับใบ buff แรกเนี่ยตรงนี้ก็จะให้ในส่วนของความเร็วในการเคลื่อนที่ความเร็วในการเคลื่อนไหวครับ จัดมาวางก่อนเลยปัง อันที่2ครับให้พลัง damage นะครับผมตรงนี้แล้วก็ไปตีบอสด้วยอันนี้พลังป้องกันนะครับ ตัวไหนที่ไม่ได้ใช้ก็ไม่ต้องเอาขึ้นมานะตัวนี้ก็คือต้านทานสถานะครับส่วนใหญ่ก็จะเอาไว้ใช้ PVP อะครับเขาไม่เอามาใช้เล่นหรอกแต่สำคัญเนี่ยเขาจะใช้ใบนี้ครับก็คือใบ EXP จะได้โบนัสนะครับ EXP เพิ่มขึ้นอีก 100% ครับนี่ ต้องกดประจำครับถ้าเราจะปล่อยบอทฟาร์มทุกคนอันนี้สำคัญนะครับ ดึงมาก่อนเลยนะครับตัวไหนที่ เป็นเกี่ยวกับ EXP นะครับดึงมาก่อนเลยมันจะมีนะครับนาฬิกาทรายนี่เพื่อเพิ่มเวลานะครับ ทุกวันนะครับแล้วแต่เรานะจะกดตอนไหนก็ได้มันก็ปกติแหละครับในการเกมฟาร์มนะครับเราก็ไปฟาร์มตรงนี้เพื่อได้ EXP เพิ่มขึ้นนะครับตรงนี้นะกดเข้าไปแล้วเราก็จะไปลุ้น drop ด้วยนะครับเห็นไหมมี drop นาฬิกาทรายก็สามารถนำมาขายในตลาดได้นะครับผมตรงนี้ จะไปดันไหนก็ดูที่ CP ตัวเองนะครับสมมุติว่าผมจะไปดัน2ทีนี้หลักการฟาร์มก็ไปฟาร์มที่ใกล้ๆคนนะครับเพราะว่า monster ในดันนี้เนี่ยค่อนข้างตีแรงนะแล้วก็คนเยอะๆเนี่ยยิ่งดีครับทำให้เราสามารถจบมอนได้ไวมากขึ้นแล้วก็ได้ EP ที่มันเยอะมากขึ้นเราก็กด auto ครับแล้วก็ไปดู mana regen ของเราครับว่าพอหรือเปล่าว่าเราจะปิด skill ไหนนะครับตอนนี้18ใช่ไหมเราก็ต้องไปเลือก skill นะครับที่เราจะปิดไว้นะครับ เราก็ไปกดที่ทักษะครับแล้วก็กดดูตัวนี้ผม22ใช่ไหมผมต้องหา skill ปิดแล้วครับนี่เหลือ17โอเคครับพอนะครับผมตรงนี้ผมก็สามารถปล่อยบอทได้แล้วนะครับ buff ที่เราควรใส่ก็ขึ้นอยู่กับเราเลยครับว่าเราจะจัด buff หนักๆขนาดไหนครับผมแนะนำว่าให้ใส่ให้หมดเลยนะครับมี buff อะไรตอนที่เราปล่อยบอทในดันนี้นะแล้วตรงนี้ครับดึงขึ้นครับผมนี่จะได้ EP เพิ่มขึ้นครับอีก 100% แล้วก็สามารถดู EP ที่ได้เราก็สามารถดู buff ตรงนี้ได้ครับแล้วก็ EP ที่มันเพิ่มขึ้นอันนี้ก็คือเราจะปล่อยในส่วนของ burn stamina ด้วยครับเราก็จะได้ EP ที่มันเยอะมากขึ้นอันนี้ก็คือหลักการฟาร์มเวลต่อมาครับหัวข้อที่12หัวข้อที่12ก็คือเรื่องของหัวข้อนี้เรื่องของการตีบอสครับบอสเนี่ยจะมีหลายประเภทมากให้เรานะครับเข้ามาที่ map นะครับแผนที่โลกแล้วกดไปที่ปฏิทินครับให้เราสังเกตนะครับนี่เห็นไหมถ้าเป็นบอสสีเขียวแบบนี้เขาเรียกว่า World Boss ครับเวลา World Boss จะเกิดตามเวลาเซิร์ฟอันนี้ก็คือเวลาเซิร์ฟเวอร์นั้นๆที่เพื่อนๆอยู่นะครับ18นาฬิกามันจะเกิดนะครับ2ทุ่มใช่ไหมครับ20 ชั่วโมงนะ2ทุ่มเราก็ดูตรงนี้ได้ครับถ้าตรงนี้เป็น20เมื่อไหร่บอส World Boss จะเกิดนะครับผม1วันจะเกิด2ครั้งนะครับ World Boss เห็นไหมครับจะเกิดตอนเที่ยงด้วยนะครับแต่ไม่ใช่เที่ยงบ้านเรานะเที่ยงของเซิร์ฟเวอร์นะครับแล้วก็2ทุ่มของเซิร์ฟเวอร์เราก็จะได้ตี World Boss นะครับเราก็กดไปดูเลยว่า World Boss นี่ drop อะไรบ้างครับเห็นไหม World Boss นะครับโอ้ย drop ของดีๆมากเลยนะครับของฟ้าด้วยก็อย่าลืมไปตีกันนะครับสำหรับ World Boss เอาละครับต่อมาก็คือในส่วนของกิจกรรมครับหรือสงครามวาฮาร่าครับผมนี่กดดูเลยครับ สงครามวาฮาร่าก็คือจะมีเวลาบอกเราเหมือนกันครับเวลากิจกรรม 13 นาฬิกา 18 นาฬิกา 3 ทุ่ม มันจะต่อกันกับ World Boss นะครับมันจะต่อกันกับ World Boss แล้วก็ดูสังเกตได้นะครับว่า เราเข้ารอบไหนนะครับดูเวลาตรงนี้ได้เลย ก็จะมี 3 รอบใน 1 วัน ตรงนี้ครับเหรียญสงครามวาฮาร่านั่นเองครับ ซึ่งเหรียญตรงนี้นะครับยิ่งเราเข้ากิจทุกวันนะครับ แล้วก็เก็บสะสมเนี่ยเราจะสามารถนำมาซื้อขายนะครับกับ NPC ได้ ซึ่ง NPC จะมีร้านค้าแลกนั่นเองครับต่อไปครับเพื่อนๆเห็นขวามือไหมครับ ในแต่ละเมืองครับผมมิดการ์ดโยทันไฮคุกใต้ดินเห็นไหมครับ หรือ mini boss นั่นเองครับ พวกนี้เนี่ยจะเกิดตามเวลาเลยครับนี่เห็นไหมจะมีเวลาบอกเลยเหลืออีกกี่ชั่วโมง4ชั่วโมง6ชั่วโมง พวกนี้จะเกิดและ reset ใหม่ตลอดครับ เกิดและ reset ใหม่ตลอดแล้วแต่เราจะเฝ้าไปตีไหม เวลาเกิดเขาก็จะบอกว่าการปรากฏเห็นไหมครับถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นหรือเกาหลีอะไรก็คล้ายๆกันนั่นแหละครับ จะไม่มีตัวเลขนาฬิกานะครับคือเกิดแล้วนะครับ ถ้าเกิดแบบนี้นะครับ เราก็รีบไปตีเลยครับ ปึ้งอ่ะผมจะไปตีให้ดูนะตัวแรกเลยนะครับตัวแรกนะปุ๊บเราว้าไปเลยครับ ง่ายมากในการไปของบอสนี้นะครับ แต่ขึ้นอยู่กับว่าเราจะไปทันชาวบ้านหรือเปล่าแค่นั้นเองครับ เพราะว่าชาวบ้านเนี่ยก็ไปไวเหมือนกันตีไวเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลักการในการฟาร์ม mini boss นะครับ ซึ่งผมแนะนำว่าช่วงแรกๆก็ตีเถอะครับ ตีทุกตัว ถ้าใครมีเวลาว่างในการเล่นเกมนะครับ ซึ่งบอสพวกนี้เนี่ยมันมีทั้งวันนะครับ มีเวลาว่างก็เข้าไปตีสนุกนะครับผมตรงนี้นะ ก็สามารถได้ของ drop ของอะไรค่อนข้างเยอะ ถ้าเราดูดีๆเนี่ยบอสมันก็มีหลายตัวมากนะครับ เราสามารถดูของได้นะครับ ก็แนะนำว่าถ้าเป็นบอสช่วงสูงๆถ้าใครทำตัวไวนะครับ ไปตีบอสพวก เลเวลสูงๆเนี่ยมันก็จะได้ของที่มันดีมากขึ้นเห็นไหมครับนี่ของที่มัน drop นะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูบอสใน map ต่อไปครับ map ที่2เนี่ยมันจะเริ่มเป็นของที่ดีแหละนะครับเริ่มมีของฟ้าเห็นไหม มีหนังสือ skill ที่ drop ด้วยครับส่วนใหญ่เขาก็จะรีบเร่งเลเวลนะครับมาตีตัวที่2หรือพากิวมาตีตัวที่ 2 มันจะได้ของที่ดีมากขึ้นนั่นเองครับเห็นไหมตัวแรกมันก็ได้แค่ของเขียวไปยัดสมุดเห็นไหมครับ คนก็เลยไม่ค่อยไปตีไหมว่างจัดละในเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับการตีบอสก็เอา buff เอาอะไรมาดีๆนะครับผมถ้าใครเป็นสายที่สายถ้าเป็นใครเป็นสายฮิวอยู่แล้วมีพระอย่างนี้ครับก็จะดีหน่อยนะครับก็จะตีง่ายมากขึ้นนะสำหรับการตีบอสโอเค อันนี้ก็จะเป็นหลักการทั้งหมด 12 หัวข้อนะครับในการฟาร์มเกมนี้ครับก็เป็นการปูพื้นฐานให้กับเพื่อนนะครับในวันที่ 29 เมษายนนี้ครับที่ตัวเกมจะเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการในเซิร์ฟ C นั่นเองครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับ